สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรัก วันนี้พบกันวันพุธที่ 31 มีนาคม 2021 นะครับ วันนี้เป็นวันพุธในสัปดาห์พระมหาทรมาน หรือเราเรียกว่าสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ก็เป็นโอกาสที่เราอยู่ในช่วงเวลาที่เราจะเข้าสู่ ตรีวาร 3 วันที่จะเป็น เรื่องราวของการเฉลิมฉลองปัสกาแหละนะครับวันนี้ยังขอนำเอาหนังสือบุตรศิลามาพบกันมาพูดคุยกันต่อเช่นเคยนะครับ วันนี้บุตรศิลาบทที่ 20 นะครับในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 นั้นพูดไว้นะก็คล้ายๆกับ 3-4 ครั้งที่ผ่านมานั่นก็คือพูดถึงเรื่องของการพูดของการเงียบเรื่องของการ มีชีวิตประจำวันนะครับในหัวข้อที่บอกว่ารู้จักเงียบรู้จักพูดนะครับเขียนไว้อย่างนี้นะครับ บอกว่าการติเตียนอาจไม่ถูกกาลเทศะบางครั้งคนเงียบเป็นผู้รอบคอบ ติเตียนออกไปยังดีกว่าการ โกรธเคืองอยู่ในใจ ผู้ยอมรับผิดจะพ้นความอับอาย ผู้ข่มขู่ผู้อื่นให้ปฏิบัติความชอบธรรม ก็เป็นเหมือนขันทีที่ต้องการข่มขืนหญิงสาว บางคนเงียบผู้อื่นก็คิดว่าเขาฉลาด บางคนพูดพร่ำใครๆก็เกลียด บางคนเงียบเพราะไม่มีอะไรจะพูด บางคนเงียบเพราะรู้ว่าควรพูดเมื่อไหร่ ผู้มีปรีชาจะเงียบจนถึงเวลาที่เหมาะสม ส่วนคนที่โง่เขลา ก็พูดพร่ำย่อมไม่รู้กาลเทศะ คนพูดมากเกินไปเป็นที่น่ารังเกียจ คนพูดโอ้อวดใครๆก็เกลียดชังครับพี่น้องดังที่บอกแล้วนะครับว่าวันนี้บุตรศิลาพูดไว้นะครับแล้วก็มันก็อาจจะโดนใจของเราหลายๆคน หรือว่าบางทีเราก็เห็นพฤติกรรมต่างๆที่บุตรศิลากล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆในสังคมมนุษย์เราเนี่ยนะครับเรื่องของการ รู้จักเงียบรู้จักพูดอะไรก็ตามสรุปตรงนี้ก็คือสรุปความก็คือบุตรศิลาต้องการจะบอกว่า ให้รู้จัก พูดเมื่อถึงเวลาเมื่อเหมาะสมให้มันถูกกาลเทศะแล้วก็ให้รู้จักเงียบ เมื่อเวลาที่ไม่สมควรจะพูดหรือว่าเวลาที่ไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ได้ มีเขียนไว้ในแต่ละวรรคแต่ละตอนนั้นก็เหมาะสมทีเดียวนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพูดตำหนิติเตียน คนอื่นนั้นติเตียนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้น ก็ถามว่าการติเตียนเป็นสิ่งที่ดีไหมนะมันหลายครั้งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะมันไม่ใช่ว่าการติเตียนเนี่ยมันไม่ดีสักทีเดียวมันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันเมื่อ เราเห็นว่าสิ่งใดไม่ถูกต้องแล้วเราก็พยายามติเตือนเขาแล้วก็พยายามที่จะให้เขาทำให้ถูกต้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีต้องทำแต่หลายครั้งบางที ก็ทำไม่ได้เหมือนกันมันก็เกิดผลเสียมันไม่ถูกกาลเทศะนั่นเองนะเขาบอกนะเพราะนั้นจึงบอกว่าการติเตียนนั้นอาจจะไม่ถูกกาลเทศะก็ได้ก็คือต้องดูเวลาต้องดูจังหวะดูโอกาสที่เหมาะสม บางครั้งคนเงียบเป็นผู้รอบคอบเราก็บอกไปแล้วนะครับ อันนี้ในบุตรศิลานี่พูดบอกว่าบางทีหลายครั้งการ ติเตือนออกไปนั้นยังดีกว่าโกรธเคืองดีกว่าเก็บไว้ในใจการพูดออกไปการอธิบายการตำหนิติเตือนคนอื่นนั้นดีกว่าเก็บไว้ในใจนะครับก็แล้วแต่ว่ามันอยู่ขึ้นอยู่ที่ บรรยากาศขึ้นอยู่กับจังหวะจากคนนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงต้องอาศัย เทคนิคต่างๆในการเจริญชีวิตอยู่ด้วยกันในเป็นต้นในครอบครัวสามีภรรยาพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรเนี่ยนะครับ ผู้อันนี้ก็แปลกนิดนึงเขาบอกว่าผู้ข่มขู่ผู้อื่นให้ปฏิบัติความชอบธรรมเป็นเหมือนขันทีที่ต้องการข่มขืนหญิงสาวคือใครก็ตามที่ไปข่มขู่เคี่ยวเข็นแล้วก็ไปบังคับให้ ผู้อื่นนั้นจะต้อง ปฏิบัติความชอบธรรมคือต้องทำอย่างนี้ต้องทำสิ่งที่มันถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้ถ้าไปบังคับเขาใช้ อำนาจใช้ การขู่การอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในเนี้ย ดูเหมือนบุตรศิลาบอกมันเป็นเหมือนกับขันทีที่ต้องการข่มขืนหญิงสาวมันหมายความอะไรหมายความว่ามันไม่เกิดผลอะไร นะมันไม่เกิดผลอะไรขันทีไปข่มขืนหญิงสาวมันไม่เกิดผลอะไรเพราะว่าขันทีเราก็รู้แล้วว่า เป็นใครยังไงนะครับเมื่อจะไปข่มขืนหญิงสาวอะไรต่างๆมันคงไม่ใช่เป็นผลอะไรที่เกิดขึ้นมามันไม่ถูกต้องกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ อย่า บังคับข่มขืน อย่าบังคับข่มขู่ให้คนอื่นต้องทำสิ่งนี้สิ่งนั้นโดยใช้อำนาจอะไรบางอย่างต่างๆอย่าลืมนะพระเป็นเจ้าสร้างเรามาเนี่ยพระองค์ก็ยังให้อิสระเสรีภาพและให้เรานั้นรู้จักตัดสินใจกระทำดีกระทำอะไรต่างๆด้วยตัวเองนะด้วยตัวเองพระองค์ให้เสรีภาพเราเพราะนั้นเราไม่มีหน้าที่ไปบังคับเคี่ยวเข็ญข่มขู่เขาให้ทำอย่างนี้อย่างนั้นนะ เราไม่ใช่หน้าที่พระเป็นเจ้าให้ยังให้เสรีภาพเราเลือกเลยเพราะฉะนั้นเราแนะนำเราเพียงแนะนำเราเพียงชี้แนะเราเพียงอธิบาย สิ่งที่ควรสิ่งที่เป็นและการตัดสินใจนั้นเขาจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองนะครับนี่คือสิ่งที่บุตรศิลาบอกวันนี้ และบางคนบางครั้งคนเงียบ คนก็ดูทั่วๆไปว่าคนเงียบคนนี้เป็นคนฉลาดคนนี้เป็นคนที่ มีไหวพริบอะไรต่างๆบางคนพูดมาพูดพร่ำมาเรื่อยเลยก็เป็นคนที่ไม่ถูกเรื่องถูกราวซะอีกนะก็เป็นคนขี้โม้ขี้ฝอยอะไรไปบางอย่างที่ได้บอกแล้ว แล้วก็คนที่ฉลาดจะพูดเมื่อถึงเวลาควรจะพูดจะเงียบเมื่อถึงเวลาควรจะเงียบ แล้วก็สำคัญคนที่ พูดมากเกินไปเป็นที่น่ารังเกียจ พูดมากไปก็น่ารังเกียจเราก็รำคาญใช่ไหมเจอคนพูดมากพูดไปเรื่อยเลย ไม่ค่อยฟังเลยพูดอย่างเดียวเนี่ยเรา ก็รู้สึกรำคาญคนแบบนี้ในเวลาเดียวกันถ้าเกิดใครยิ่งซ้ำร้ายคนที่พูดโอ้อวดตนเอง อย่างต่างนานาเนี่ยนะยิ่งเป็นที่ไม่ชอบของคนฟังเข้าไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องในโอกาสเนี่ยนะก็ขอให้เราใช้คำเตือนของบทศิลาเนี่ยนะ รู้จักเงียบรู้จักพูดใน ชีวิตของเราเนี่ยให้ถูกกาลเทศะให้ถูกจังหวะจะโคนให้อยู่ในความเหมาะสมและความ เป็นไปได้ที่จะเกิดคุณค่าเกิดประโยชน์มิฉะนั้นแล้วมันจะเกิดโทษซะมากกว่านะครับวันนี้ก็ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ